สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ FOXYZEON Channel วันนี้เราจะมาสุ่มกล่องคู่หูตัวใหม่กันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในกล่องด้านซ้ายมือนี้มีอะไรให้เราบ้างนะคะ ก็คือด้านซ้ายมือเนี่ยเขาจะให้เหรียญเราตามจำนวนกล่องที่เราสุ่มได้นะคะ ก็ได้ตามลำดับกล่องที่สุ่มทั้งหมดนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ 10 กล่องแรกว่าเราจะเกลือไหม โอ้ skin ปืนอูซี่ออกมาหนึ่ง นอกนั้นก็คือเหรียญล้วน ไปจากกล่องที่ 20ได้แต่ skin หมวก นี่หมวกอันนี้ก็สวยอยู่นะ ทั้งหมวกทั้งชุดของกล่องเนี้ยสวยอยู่นะ เป็นชุดแลแดง กล่องที่ 20 ผ่านไป 30 อือหือ เหรียญล้วนเลยจ้า เห็นคนอื่นเนี่ยเขากดออกกัน 50 กล่อง 20 กล่องก็ออกแล้วนะ แต่ทำไมช่องนี้นี่ความเกลือมันไม่เคยเจือจางลงไปเลยนะ จ้า กล่องที่ 40 ผ่านไป กล่องที่ 50 จ้า ข้ามก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น <laughs> ไปต่อ 60 กล่อง ถามจริงให้เหรียญมาอย่างเงี้ย จะให้แลกใช่ไหม จะต้องแลกเท่านั้นใช่ไหม คือจะไม่ออกให้เลยใช่ไหม จ้า 70 ผ่านไปยังไม่ได้อะไรเลย เต็มคาราเบล เหรียญมาเต็มคาราเบล จ้า กล่องที่ 101 ไป เอาสักเท่าไหร่ดี 150ละกัน ดูซิว่า 150 กล่องเนี่ย เราจะได้อะไรบ้างไหม เพราะรู้สึกว่ามันเกลือเหลือเกิน ไม่ไหวนะ ให้แค่ 150 กล่อง เศษ 10 UC เราไม่นับ <laughs> เท่าไหร่แล้ว 140 อ่ะ อีก 10 กล่องสุดท้าย โอเค ไม่ได้อะไร คือสิ่งที่ได้มาคือ หมวก 1 สกินปืน 1 นอกนั้น ก็คือเศษคูปองกับเหรียญล้วน พอจ้ะ บ๊ายบายนะวันนี้